สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับโปรแกรมบัญชีออนไลน์ Prosoft ibiz กันค่ะ โปรแกรมบัญชีออนไลน์ Prosoft ibiz เป็นโปรแกรมบัญชีที่ผ่านการรับรองจากกรมสรรพากร เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยค่ะ ว่าสามารถออกเอกสารได้ครบถ้วน และถูกต้องตามมาตรฐานบัญชี โปรแกรมครอบคลุมทุกฟังก์ชันการทำงาน ใช้งานง่ายสะดวกรวดเร็ว ทำงานได้ทุกที่ ทุกเวลา เราไปดูฟังก์ชันการทำงานของ Prosoft ibiz กันเลยค่ะ
เริ่มจากระบบบริหารงานขาย ตั้งแต่การบันทึกใบเสนอราคา ใบสั่งขาย รับเงินมัดจำ ใบกำกับภาษีขาย ขายเชื่อ ขายสด จนถึงการลดหนี้ลูกหนี้ ถือว่าครอบคลุมทุกกระบวนการขายเลยค่ะ ต่อไปเป็นระบบบริหารงานซื้อ ซึ่งจะช่วยควบคุมการซื้อสินค้าและค่าใช้จ่ายภายในองค์กร ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เริ่มจากการบันทึกขอซื้อ สั่งซื้อ ซื้อเชื่อ ซื้อด้วยเงินสด รวมถึงกรณีสินค้าเสียหาย ก็สามารถบันทึกลดหนี้ได้เช่นกัน เมื่อเราบันทึกซื้อสินค้าหรือขายสินค้าแล้ว ระบบจะเพิ่มหรือลดยอดสินค้าคงคลังให้อัตโนมัติ รวมถึงเราสามารถกำหนดเงื่อนไขการอนุมัติเอกสารเสนอราคา ใบขอซื้อ ใบสั่งซื้อ และอนุมัติเอกสารผ่านมือถือได้เลยค่ะ โปรแกรมสามารถบริหารจัดการสต็อกสินค้า การตรวจนับสินค้า และรองรับการคำนวณต้นทุนทั้งแบบ FIFO และ Average ในส่วนของระบบบัญชี สามารถบริหารจัดการบัญชีลูกหนี้ บัญชีเจ้าหนี้ และบัญชีรายวัน รองรับการยื่นแบบภงด ผ่านระบบ e-filing ที่สำคัญโปรแกรมของเราสามารถออกงบการเงินได้จากระบบ และรองรับ e-tax invoice ด้วยค่ะ นอกจากนี้ก็มีระบบเช็คและธนาคาร ระบบเงินสดย่อย ระบบ CRM สามารถเชื่อมต่อแพลตฟอร์มออนไลน์ เช่น Shopee Lazada และอีกฟังก์ชันที่น่าสนใจของ Prosoft ibiz คือระบบ OCR ที่สามารถอัปโหลดรูปภาพบิลต่างๆ เพื่อให้ระบบบันทึกบัญชีให้อัตโนมัติค่ะ ท้ายที่สุดของการทำบัญชี นอกจากเพื่อจัดเก็บข้อมูลทางการเงิน และธุรกรรมต่างๆ ของบริษัทให้สอดคล้องกับข้อกำหนดทางกฎหมายแล้ว เรายังต้องการข้อมูลเพื่อวางแผนทางการเงิน ติดตามสถานะทางธุรกิจ และการตัดสินใจทางธุรกิจ ซึ่ง Prosoft ibiz สามารถสรุปข้อมูลในรูปแบบรายงานและกราฟ ทำให้การวิเคราะห์ข้อมูลขององค์กรง่ายขึ้น และช่วยให้มองเห็นภาพรวมขององค์กรได้อย่างชัดเจนค่ะ หากท่านใดสนใจทดลองใช้งานฟรี สามารถติดต่อทีมงานตามช่องทางต่อไปนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ